ทักทายกันยามเช้า
แต่ว่าพอไปทำแล้วมันก็ไม่ชัด
เอาบ่แม่นเว้าผิดยามแลงแลงว่าเลิกงานช่วงบ่ายสามบ่ายสี่โมงเนี่ยพี่น้อง ถ้าได้เบิ่งคลิปไตเติ้ล
เออ
คิดว่าน่าจะเห็นว่า งัด แกงบักมี่ คืออยาก ใส่ปลาแห้งนะพี่น้องว้า แล้วล่ะเด้ กินได้บัดนี้ ข้าวปั้นใหญ่ๆ
เสียง
กับบักพริกจี มักกินเผ็ดครับมักกินเผ็ด โอ้ย หอม หอมได้หอมดี หอมปลาแดก อืม
อืมบันทึกเป็น
อืม
บันทึกเป็นทำเป็น เอ็ม พี สาม ก็ได้ มันได้แค่ เอ็ม พี สี่
อืม
เป็น เอ็ม พี สาม
มักกินเผ็ดเนาะ ลืมบอก
ก็จะทำแบบนี้ค่ะแต่ว่า ดาวน์โหลดเอฟเฟกต์ทำเอฟเฟกต์อะไรคือ
คลิปเต็มไปเบิ่งในช่อง YouTube ช่อง YouTube มีการเปลี่ยนแปลงเลยพี่น้องเนาะ พอดีได้ สาว ลูกชายมาซอยเรื่องการตัดต่อนัดกะ ก็จะได้ว่างอยู่ช่วงนี้ เอาสมองคนรุ่นใหม่เขาเข้ามาบริหารเกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อเขาเห็นพอเห็นแล้วมันมันมันขาดมันต้องเติมมองนั่นมองนี้ก็ลองถ่าเบิ่งคลิปเต็มเนาะ แต่ ดีครับ เพิ่นเห็นนำ ว่าเออมันน่าจะโอเคแล้ว เราอยากอยู่เป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เป็นแอดมิน ให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องบัญชีเกี่ยวกับเรื่องการโพสต์นี่แหละการตอบเมนต์ก็ยังเป็นนัดคือเก่า โอ้ย แสบแสบพี่น้องแสบเนี่ยผักขาน้ำเนี่ยอืม อืม หอม
เนี่ยเสียงเนี่ย
หอม กระเทืองเผ็ดกระเทืองอยาก อืม ก็ดีใจนักนะครับ
เสียงให้ไม่
ที่ อืม ลูก เขาเขามาซอยในช่วงตรงนี้เกี่ยวกับเรื่องการตัดต่อ เรา น่าจะเป็นคืนปีใหม่ปีหน้า โปรไฟล์ เนี่ยประมาณปลายเดือนเนี่ยโปรไฟล์น่าจะเปลี่ยนไตเติลน่าจะเปลี่ยน เอาแบบรุ่นใหม่เฮ็ดใหม่ปีหกห้า คนผู้เก่า ดำเนินรายการคือเก่า ใช้เพียงแค่ว่าอัปอัปเดตโปรไฟล์ อัปเดตรูปแบบ เข้ามาใหม่ ถ้าติดตามในเวอร์ชันปีหกห้า งานมันจะออกรูปแบบใด ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่คอยเป็นกำลังใจเนาะ คอยเป็นกำลังใจให้ยังเบิ่งอยู่เสมออ้อมข้างอ้อมแอวก็มีพี่น้อง เขาก็มักเป็นหยังก็บ่ออกคลิปออกคลิป กำลังสิไป ได้ดีเพราะเริ่มมีผู้ติดตามผู้ผู้มัก ผู้ลงคนก็ทักมาออกแน่ออกให้เบิ่งแน่ว่าซั่นกินข้าวแซ่บนี่แหละครับ มันเป็นกำลังใจ ในการตัดต่อในการถ่ายทำ ของชีวิตแนวบ้านๆการอยู่กันกินแบบบ้านๆ ก็ขอบคุณนะครับสำหรับ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตาม สำหรับผม นักเล่าล้านเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ได้คาดหวังว่าต้องการไปติดฮอตชาร์ตไปติดอันดับหนึ่งโหลเงินโหลทองนำเขา ยังยืนยันจุดเดิมการเฮ็ด YouTube เฮ็ดไว้ให้ลูกให้หลานได้เบิ่งว่า ช่วงวัยพอขนาดนี้อายุขนาดนี้ พอเฮ็ดหยังอยู่แน่ในแต่ละมื้อเป็นการย้อนหลังเบิ่งได้ครับมันเป็นมรดกได้ไว้ให้เพิ่นเบิ่งยามหัวขวัญเนาะ แต่มื้อนี้ โอ้ แซ่บคักเนาะ อ่ะ สำหรับคำเว้าคำจา การกระทำใดๆที่บ่เหมาะสมเป็นการก้าวร้าว ที่เหมือนแบบตรงนี้ ทีมงานลาวล้านเปอร์เซ็นต์ กราบขออภัยไว้ในที่นี้สำหรับ คลิปนี้การแถลงไขขอฝากไว้จำนี้สวัสดีครับ